มัสการถึงคุณพระรัตนตรัยแก้วสามประการคือ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าปวงชนชาวเกียรติอย่างยิ่งสำหรับตัวผมเองเป็นครูนครสวรรค์ ได้มาทำพิธีในวัน
ตัดหน้าผมหมดเลย
อย่ายิงพยองลุกลาม ไม่ได้รำลึก
ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสมพศ ที่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วีรกษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราช
ซึ่งเป็นนักรบไทยนะครับที่เดิมท่านได้มาสามห้องนะครับในส่วนของโรงเรียนน้องหาวิทยาหรือ เราเคยอยู่แถวนี้งั้นเราต้องทำความดีนะครับ เพื่อแผ่นดินในส่วน ของกลุ่มโรงเรียนนะครับของ นะครับส่วนใน ส่วนรวมก็คือเรียกจิตอาสาพระราชทาน นะครับ จริง